ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหม ว่าหนึ่งปี เราจะมีเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็เท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง แต่คุณเชื่อไหมอะ ว่าคนบางคนก็ต้องทำงานวนไปวนมาทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน เพราะเหตุจำเป็นในการดำรงชีวิต ความเป็นอยู่ และอาชีพที่มันแตกต่างกัน บางคนก็เลือกที่จะพักผ่อนตอนเกษียณอายุ พอจริงๆคือ พอถึงวันนั้นจะไปไหวไหม แล้วเคยลองคิดกันไหม ถ้าเราพอมีเวลาสักนิด ภายใน แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมงนี้ล่ะ เราจะเลือกออกไปทำอะไรที่มันแตกต่างจากที่เราทำกันอยู่ไหมสถานที่แรกที่เราไปก็อยู่ใจกลางเมืองน่านเลยครับ เป็นวัดสีขาวแห่งเมืองน่าน วัดมิ่งเมือง ถ้าใครชอบด้านประติมากรรมปูนปั้น ที่นี่สวยไม่แพ้ที่ไหนเลยเราก็มาชะโงกทัวร์กันต่อกับสถานที่สามารถชมวิวเมืองน่านได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา วัดพระธาตุเขาน้อย เป็นวัดที่เก่าแก่ มีความเป็นล้านนา ผสมศิลปะของพม่า สุดท้ายก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่บ้านไม้ปลายนา อำเภอปัว จังหวัดน่านนี่แหละครับ สถานที่พักในวันนี้ เราจะเห็นวิวทุ่งนาไปจนถึงภูเขา จากห้องนอนกันได้เลย ก็ไม่ต้องบรรยายอะไรกันให้มาก แค่มาพักผ่อนกับบรรยากาศดีๆแบบนี้กันดีกว่าครับ
ที่เรามานอนเนี่ย มันโอเคเปล่าวะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากฟังเสียงฝน
อืม มันก็ ถามว่าโอเคไหม มันก็คือ การได้ออกมา จากจุดเดิม ๆ ที่เราอยู่ เรานึกอาจจะ
คิดวนนู่นนี่นั่นเนาะ
คิดเออวนอยู่ที่ อย่างเงี้ย
มา
ใช่ไหม
เอา เอาเคลียร์ไอ้พวกนั้นออกจากหัวมั่ง
บางทีอะ อา
อะไรงี้เนาะ
ใช่บางทีมัน
เจอวัฏจักรเดิมๆ
เราอยู่
เช้า
มันจะอยู่ที่เดิมอะ มันก็จะคิดวน คือมันอาจจะไม่ได้เจอใคร ใช่ไหมล่ะอืม
อือฮึ อืมพอออกมาอยู่งี้
คิด
ก็เหมือนกับแบบได้ไปอยู่กับตัวเอง
มากๆอะไรเงี้ย
อะไรงี้เนาะ
ใช่บางทีก็
อยู่กับเพื่อน ๆ
อาจจะได้เออ
ไม่ต้องคิดอะไร
ได้อยู่กับเพื่อน ๆ บ้าง ได้แบบ เหมือนได้พูดคุยกัน บางทีเราก็ เออ
แล้วยิ่งมาแบบพักผ่อนต่างจังหวัดด้วยเนาะออกมามันก็ยิ่งหัวก็โล่งขึ้น
อา ใช่ บางครั้งมัน มันเหมือนแบบ มันรีแลกซ์โดยที่เราไม่รู้ตัว ทีเราก็ได้พูดคุยกับเพื่อนได้อะไร
อืม
บางทีมันก็หัวเราะไปเองโดยที่เราไม่รู้หรอก ใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม จากอยู่แต่บ้าน อยู่ทำงานเช้า แม่งก็ออกมาทำงานแล้ว เงี้ย
พอออกมาเที่ยวก็ไม่ต้องหรูมาก ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่า
อา
โอ้โฮ ต้องใช้เงิน
ใช่
เยอะ เออบางทีอะเราออกแค่ขอให้ได้ออกมา
ๆ ๆบางครั้งเรา อืม บางทีเรา
ออก
คือ
เดินทาง
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ช ใช้ บางทีมันก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมาก บางทีเราก็ไม่ต้องหรูหรา
อืม
อะไรเงี้ย บางทีอยากจะเที่ยวป่าเที่ยวเขาเราก็ไป เงี้ย
ให้เงียบ
งบน้อยเอื้ออาทรอะไรของเราไป
ๆอืม
สนุกสนานของเรา เงี้ย
ให้ไกลผู้คนมั่ง
อืม
มองไปรอบตัวแบบสบายตามั่ง อะไรงี้
ใช่ ทีมัน
เสี่ยบำว่าไง
เยอะ
พอออกมาแล้วงวดนี้เป็นไงบ้าง?
ก็เหมือนได้กลับมาไอ้ชาร์จพลังอะอย่างน้อยอะมันก็ได้ออกมาเนี่ยอย่างว่าได้มาคุยกับเพื่อนฝูง
อืม
ไม่เราไม่ได้ต้องใช้ จ่ายอะไรมากมายแต่ก็
บางทีเราอาจจะไม่รู้
อืม
เช้าไปทำงานเย็นกลับมาบ้าน
มันใช้ชีวิตเดิมๆอะ
อาจจะไม่พรุ่งนี้เราอาจจะไม่รู้จะได้ตื่นไปทำงานอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางทีชีวิตมัน
อืม
มันก็ไม่แน่นอน มันก็มีให้เห็น
อืม
อย่างเพื่อนเราใกล้ตัว อะไรเงี้ย
แต่ว่าการที่ได้เห็นกับการที่ออกมาเที่ยวอะ มันไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม
มันไม่ได้ออกมาพบปะผู้คนน่ะได้ไกลจากพื้นที่เดิมๆ
อือ เหมือนอย่าง เวลาเราไปเดินเขาบางทีมีคนถามว่า
หือ
ก็จะ จะไปเดินให้เหนื่อยทำไม ก็ดูในทีวีหรือดูจากภาพโทรศัพท์ หรืออะไรก็ได้ แต่มัน ถ้าเราได้ไปด้วยตัวเองนะ มันมีความรู้สึกแบบ เรา
สัมผัสทางกายมันไม่เหมือนกันใช่ไหม?
อามันมันจะรู้สึกได้ อืม เดินขึ้นไปดูเห็นด้วยตาตัวเองพระอาทิตย์ขึ้น เราอยากเห็นมัน
นอกจากได้ออกไปเจอไอ้พวกบรรยากาศ ได้นู่นนี่นั่น ได้พักผ่อนนะ
อืม
บางทีก็ได้ประสบการณ์ ได้เห็นอะไรแปลก ๆ ที่ตาที่เรา
อืม
ที่เราไม่เคยเห็น
ใช่
ที่เราไม่เคยสัมผัส อะไรงี้เปล่า
อ๋อ ได้เห็นด้วยเออ
บางทีไปเจอผู้คนเงี้ย เออ เขาคิดแปลก แปลกใหม่ ทำอะไรที่มันแบบ เฮ้ย เราไม่เคยเจอเลยว่ะ ก็ได้เจอ อา
อืม
ผมเคยจำประโยคเท่ๆของหนังเรื่องหนึ่ง เขาพูดเอาไว้ว่า ทุกคนมีเวลาในการใช้ชีวิตที่เท่ากัน แต่เรากลับใช้เวลาเหล่านั้นให้มันแตกต่างกันออกไป ผมว่ามันไม่ใช่แค่ปรัชญาหรือแค่คำคมเท่ๆหรอกครับ แต่มันเป็นเรื่องของเวลา เวลาของเราทุกๆคนจะหมดไป ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ใช้เวลาเหล่านั้นด้วยซ้ำไป
Is it pure mine? So I call it out. Unlock the door. See for yourself. By now, I know it well.
สุดท้ายมีความสุขกับการทำงาน แล้วอย่าลืมออกไปใช้ชีวิตมีเวลาให้ตัวเราเองด้วยนะครับ
By now, I know it well.